ถ้าจะเอ่ยถึงตำนานพระลอยน้ำทั้งห้าองค์ ว่ากันว่าองค์นี้คือน้องเล็กสุด และนี่คือพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองอันเป็นที่เคารพสักการะของชาวบางพลีจังหวัดสมุทรปราการ หนึ่งในห้าแห่งตำนานพระลอยน้ำเบญจวาลี อี พี ห้า ตอนเทพเจ้าแห่งแม่น้ำเจ้าพระยา ตามตำนานพระพุทธรูปองค์นี้ได้ล่องลอยตามลำน้ำเจ้าพระยาก่อนจะวกกลับมาในคลองสำโรง ประชาชนที่พบเห็นต่างพากันโจทย์ขานไปทั่วพร้อมกับพยายามจะอาราธนาขึ้นฝั่งที่ปากคลองสำโรง แต่ก็ไม่สามารถอาราธนาได้สำเร็จ จึงมีผู้รู้และผู้ทรงภูมิได้ทำการอธิษฐานเสี่ยงทายโดยการผูกแพต่อกับองค์พระเอาไว้แล้วกล่าวคำว่าหากท่านประสงค์จะขึ้นณที่ใดขอให้แสดงอภินิหารให้แพนั้นหยุดณสถานที่นั้นด้วยเถิด ครั้นเมื่อแพได้ล่องลอยมาหน้าบริเวณวัดพระพลาชัยชนะสงครามหรือวัดบางพลีใหญ่ในแพที่ผูกชะลอองค์พระไว้กลับหยุดนิ่งไม่ไปไหน ชาวบ้านสองฝากฝั่งต่างเป็นปิติยินดีพร้อมใจอาราธนาอัญเชิญท่านขึ้นมาจากน้ำซึ่งเกิดเรื่องน่าอัศจรรย์ที่ชาวบ้านสามารถนำขึ้นฝั่งได้อย่างง่ายดาย ชาวบางพลีต่างพากันแซ่ซ้องเรื่องปาฏิหาริย์นี้ โดยถวายนามท่านว่าหลวงพ่อโตแห่งวัดบางพลีใหญ่ในจวบจนปัจจุบัน เรื่องความศักดิ์สิทธิ์ของหลวงพ่อมีผู้เล่าขานมากมายเช่นว่าได้ยินเสียงสวดมนต์ในพระวิหารของหลวงพ่อในขณะที่ไม่มีใครอยู่เลย หรือการพบเห็นภิกษุชราเดินหายไปในพระวิหารที่ประดิษฐานอยู่ แล้วบางวันยังมีชายชุดขาวเข้ามาหาหลวงพ่อแล้วหายไปตรงพระพักตร์ของท่าน มีเหตุการณ์หนึ่งที่เกิดขึ้นสองครั้งคือหลวงพ่อโตที่เป็นทองสำริด เกิดนุ่มนิ่มไปทั้งองค์ราวกับเป็นมนุษย์ จนบางครั้งชาวบ้านเรียกหลวงพ่อโตว่าหลวงพ่อนิ่ม